ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา นักแสดงอีซึงกิได้ขอให้ต้นสังกัดของเขา Hook Entertainment ทำบันทึกรายได้และการชำระเงินที่โปร่งใสให้กับเขา คนวงในแสดงความคิดเห็นว่าฝ่ายของอีซึงกิได้พิจารณาแล้วว่าอาจมีปัญหาเกี่ยวกับรายได้และการชำระเงินของเขาจากการโปรโมทในวงการบันเทิง คำขอที่ยื่นผ่านตัวแทนทางกฎหมายเรียกร้องให้บันทึกค่าธรรมเนียมการจัดการ ค่าใช้จ่าย และยอดคงเหลือที่ชัดเจน เปิดเผยต่ออีซึงกิ แต่ Hook Entertainment ไม่สามารถทำตามต้องการของอีซึงกิ อาจจะมีปัญหากับบันทึกที่จัดทำโดย Hook Entertainment สถานการณ์อาจนำไปสู่การต่อสู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับความชอบธรรมสัญญาพิเศษได้ ข่าวดังกล่าวสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆ และบริษัทในเครือในวงการบันเทิง เนื่องจากอีซึงกิอยู่ภายใต้สังกัด Hook Entertainment มาเป็นเวลา สิบแปด ปี ตั้งแต่เดบิวต์จนถึงตอนนี้ ในขณะเดียวกันเมื่อต้นเดือนในวันที่ สิบ พฤศจิกายน กองสืบสวนอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกาหลีใต้ได้ทำการตรวจค้นและยึดสำนักงานใหญ่ของ Hook Entertainment ในชุงดำดงกรุงโซล ในข้อหายักยอกเงินและฉ้อโกงอีกด้วย